ไปกันจะไปเก็บลูกพีชกันนะคะ เขาเจ้าลงสวนไปแล้วพี่น้องมิตาหมิวนะคะ เพิ่งล้างถ้วยได้แล้วก็สิลงสวนเหมือนกันจ้ะ ไปกันค่ะไป เก็บลูกพีชกันจ้าวันจันทร์หกโมงครึ่ง
거 놔두고 땄다.
다 따요?
그래, 이거
다 따지 말고.
굵어 따요?
어, 저, 저, 너무 잔 거 놔두고
어.
따.
이 약심은 떨어지면 김치 만들면 아깝잖아. 그래도 못 담아. 그제요? 어. 그래도 십사 바까지 나왔다. 얼른 주워 줘.
อืม อันนี้ก็ไปคัดลง ลังแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบลังแบบนี้ไปส่งโรงงานนะคะ ก็เอามาให้โอปป้า อ๋อเป็นพวงเลย นี่นะคะเห็นไหมกิ่ง โอ้กิ่งนี้มีสองลูกหน้าหลัง มีทั้งหน้าและหลัง พาขับรถ นี่ ขับรถไปเลย ไปขนลูกพีช ยกลังแบบนี้ขึ้นรถ มาดูลูกที่ส่งโรงงานนะคะ อันนี้ก็ส่งโรงงานแล้วก็โรงงานจะไปคัดอีกที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ตูด ตูดแบบนี้คือส่งโรงงานได้นะคะ แต่ถ้าตูดไม่มี ไม่มี เนี่ย ถ้าตูดแบบนี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวฮังกุมาโลมาโย
병, 아, 저,주 스.
อันนี้อันนี้ อันนี้อีกอีก
어, 꼭지.
꼭지 꼭지 เออ 꼭지 เออถ้ามีก๊กจีแบบนี้นะคะ ก็คือ ก็คือส่งโรงงานได้ แต่ถ้าไม่มีก็คือส่งไม่ได้นะคะ ต้องคัดออกแบบนี้ แบบนี้มันจะเก็บได้ไม่นานนะคะ แต่ถ้ามีอันเนี้ย ถ้ามีแบบนี้มันจะเก็บได้นาน เขาก็จะไปคัดอีกรอบนึงนะคะ ไปคัดอีกรอบนึงชั่งน้ำหนักคัดไซส์นะคะ เราก็ไม่ต้องคัด อันนี้ก็คือเราจะแบบนี้เราก็จะมาคัดลงกล่องอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้รูปมันดีค่ะ แต่ว่าแบบนี้เนาะ อันนี้ขายในภายในประเทศ แต่ไม่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะเอาไปขายไหน เราก็คัดให้เขาแบบนี้ แบบนี้มันจะเก็บได้นาน เนี่ย แบบนี้จะเก็บได้นาน พามาดูขนลูกพีชนะคะ เห็นไหม เงาเงานี่ขนลูกพีชนะคะเนี่ย ถ้าเจอแดดแล้วมันจะเห็นมองเห็นง่าย ขนมันนะคะเนี่ย เห็นไหม เงาเงาดูขนมันนะคะเนี่ย นี่คือขนลูกพีชนะคะ นี่ค่ะ ขนลูกพีชนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ ขนลูกพีชนะคะเนี่ย คันมากเลยนะเนี่ย ถ้าใครแพ้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เจอแดดเนี่ย ขนนะคะ ขน ขนลูกพีชเต็มอาราเบลเลย เต็มคันรถเลย ว้าไปกันจ้ะ ไปกัน โอ้โอ้โอ้ยสับสน สับสน ทำเวลาทำเวลา speed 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 지금 알아 매치
몰라?
ตอนนี้แปดโมงร้อนมาก speed speed ทำงานนะคะ ร้อนมาก ร้อนมากรีบเหงื่อท่วมตัวแล้วนะคะ เหงื่อท่วมตัวแล้วลูกพีชห่อถุงนะคะ ลูกสวยนะคะ ไม่มีแมลงเจาะนะคะ การที่ห่อถุงจะช่วยให้ไม่มีแมลงมาเจาะนะคะ ข้อดีของการห่อถุงคือไม่มีแมลงเจาะค่ะแต่มันก็มีบางลูกนะคะที่ขนาดห่อยังมีแมลงมาเจาะ นี่นะคะ การห่อก็จะลูกใหญ่ ลูกสวย ไม่มีแมลงมาเจาะ เขตอื่นไม่รู้นะคะ นี่มัน นี่เน่านะคะ นี่ โดนฝนนะคะ เอาทิ้ง โดนฝนค่ะ เนื้อลูกพีชเป็นผลไม้ที่เนื้ออ่อนช้ำง่ายนะคะ ช้ำง่าย นี่ก็โดนฝนนะคะ แต่ลูกแข็งนะคะ โดนฝน เอาไปขายเป็นรุ่นน้ำได้นะคะ กินได้ค่ะ แบบนี้ตัดทิ้ง ตัดตรงที่มีน้ำออก ทิ้งแล้วก็กินได้ปกติ speed speed แดดร้อน แดดมาแล้ว อันนี้ แบบนี้คือทิ้งนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะอันนี้ขนาดหลบแดดแล้วนะเนี่ย หลบแดดแล้ว ร้อน ขนาดหลบยังร้อนขนาดนี้ <gasps> เหงื่อ สาวโรงงานเก่านะคะ สาวโรงงานเก่า สาวโรงงานเก่าใครที่เคยทำงานโรงงานเนี่ยจะรู้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำยอดนะคะเนี่ย ทำยอดทำเป้าอันนี้เน่านะคะ เอาทิ้ง ทำยอดทำเป้านะคะ ทำยอดทำเป้า อดีตสาวโรงงาน เมื่อก่อนเนาะหมิวจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนหมิวจบม หกเนาะ จบม หกแล้วก็ไปเป็นสาวโรงงานนะคะ แพ็คขนม แจ็คแอนจิลนะคะ ฟันโอนะคะ เข้ากะกลางคืนง่วงนอนงอกงอก <laughs> ง่วงนอนมากๆเลย เข้ากะนะคะ หมิวก็เลย ตั้งใจว่า ไม่ไม่อยากเข้ากะ ไม่อยากเข้ากะนะคะ เพราะว่าง่วงนอนมาก เข้ากะง่วงนอน หมิวก็เลย อยากทำงานแบบว่าอยากอยากทำงานเข้าแต่เฉพาะตอนเช้าเนาะหมิวก็เลยไปเรียน ไปเรียนอาวุธปวสนะคะ พอได้วุฒิปวสมาก็ไปทำงานออฟฟิศนะคะ ก็ได้เข้ากะเช้าตลอด ก็โอเคก็ดีค่ะ ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ว่าตังก็ไม่พอใช้นะคะ ตังก็ไม่พอใช้ ปวสเนาะสตาร์ทหมื่นสองสมัยนั้นนะคะ สมัยนั้นเมื่อ ไม่ใช่ สมัยนั้นก็นานนะคะ วุฒิปวสก็สตาร์ทหมื่นสองบวกโอทีก็ได้ไม่เยอะค่ะ ไหนจะค่ากินค่าห้องนะคะ ไม่พอใช้จ่าย ก็เลยไปเรียนภาษานะคะ ไปเรียนภาษาเกาหลีนะคะ เพื่อจะสอบมาทำงานเกาหลีถูกต้องตามกฎหมายนะคะหมิวก็ไปเรียนเนาะคอร์สตอนนั้นหมิวเรียนที่ แมนสีกรุงเทพนะคะ เก้าพัน เก้าพัน บาทนะคะ เรียนเฉพาะวันอาทิตย์เนาะ เพราะว่าหมิวทำงานออฟฟิศใช่ไหมหมิวเป็น clerk เนาะทำงานออฟฟิศก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะหมิวก็ไปเรียนวันอาทิตย์เนาะ เรียนภาษาเกาหลี เรียนไปเรียนไปก็เรียนพื้นฐานนี่แหละค่ะ เพราะว่าหมิวคิดว่า ก็คือแบบถ้าเรามาแบบหมิวสุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ หมิวสุขภาพไม่ค่อยดี ถ้าสมมติว่าหมิวมาไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย ค่ารักษาพยาบาลแพงมากนะคะ เออหมิวก็เลยเออมาถูกต้องดีกว่า สอบมาทำงานถูกต้องดีกว่า ถ้าเหมือน เหมือนเป็นอะไรไปได้เข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีค่าประกันเนาะประกันสุขภาพ แต่ถ้ามาแบบไม่ถูกต้องมันก็ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะหมิวก็เรียนเรียนนะคะ จบคอร์สแล้ว โรงเรียนก็พาไปสอบนะคะ แต่ว่าหมิวไม่ทันได้ไปสอบเนาะหมิวไม่ทันได้ไปสอบ เพราะว่าตอนนั้นหมิวก็ คุยกับโอป้าอยู่นะคะ คุยกับโอป้าอยู่ ยังไม่ทันสอบก็คือมาเกาหลีแล้ว โอป้าก็คือ รับมาเที่ยวนะคะ รับมาเที่ยวสามเดือนกลับสามเดือนกลับ อยู่เป็นปีค่ะ สามเดือนกลับอยู่เป็นปีเนาะอืมอยู่เป็นปีหมิวก็เรียนไปด้วยนะคะ เรียนไปด้วย เรียนไปด้วยนะคะ แล้วก็สามเดือนก็กลับกลับไทยมาเกาหลีอะไรประมาณนี้เนาะ เวลาเข้าออกเกาหลีนะหมิวก็มีหมิวเรียนใช่ไหมหมิวก็มีใบเรียนอยู่ว่าตอนนี้กำลังเรียนภาษาอยู่ ก็เข้าออกง่ายค่ะ สมัยนั้นเนาะ สองพันสิบเก้า หรือเปล่าเออหมิวไปกลับเกาหลีทุกสามเดือน สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ใช้ใบที่เรียนนะคะ บอกว่าตอนนี้กำลังเรียนภาษาอยู่มาหาแฟนอะไรประมาณนี้มันเลยเข้าง่ายเนาะ ทุกวันนี้นะคะ ใครที่จะเข้ามาเกาหลีนะคะ ต้องลงทะเบียน เค อี ที เอ ให้ผ่านก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะ ทักแชทแล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้เลยนะคะ ทักแชทแล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอขอแพ็คของก่อนนะคะ ดูวันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เยอะมากๆเลยนะคะ เต็มอาราเบลนะคะ เต็มอาราเบลนะคะ ทักแชทแล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามาตอบแชทนะคะ รุ่นมีน้ำนะคะ รุ่นมีน้ำรุ่นมีน้ำนะคะลังละสองหมื่นหาส่งให้ฟรีจ้ะพี่น้อง รุ่นมีน้ำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อแบบนี้จ้ะรุ่นมีน้ำลูกแข็งนะคะ รุ่นมีน้ำลูกแข็งกินได้ปกตินะคะลังละสองหมื่นห้าส่งให้ฟรีนะคะลังละสองหมื่นห้าส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อลูกใหญ่จ้ะพี่น้อง ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ รุ่นมีน้ำแบบนี้นะคะ กินได้ปกตินะคะ รุ่นมีน้ำแบบนี้กินได้ปกติจ้ะลูกแข็งคือเก่านะคะลังสองหมื่นห้าส่งให้ฟรีนะคะรองลังสองหมื่นห้าส่งให้ฟรีนะคะ ส่งวันนี้ไอเก็บวันนี้ส่งวันนี้จ้าสดๆใหม่ๆจากสวนนะคะ คุณทุกๆออเดอร์นะคะ ลูกพีชวันลูกพีชรุ่นมีตำหนิส่งให้วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าไม่พอนะคะ ไม่พอที่แม่ค้าไม่ได้แจ้ง แจ้งเลขแท็กไปก็คือไม่ได้นะคะ รอบวันนี้หมดแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ มีเก็บอีกนะคะ รออีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ มีเก็บอีกจ้า ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ เก็บสดๆใหม่ๆ ส่งตรงจากสวนนะคะ ลูกพีชหรือพกสุงาค่ะ ขายทั้งของกินและของใช้นะคะ ของกินก็มีนะคะเทคเปมารับของ วันนี้เยอะมากๆ